จังหวัดราชบุรี ได้ขึ้นชื่อว่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตก เป็นศูนย์กลางในด้านอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตร ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูง อุดมไปด้วยป่าดิบเขา ชาวไทยที่เป็นประชากรของราชบุรี ตามกลุ่มวัฒนธรรมต่างๆ รวม 8 ชาติพันธุ์ จากความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจ การเกษตร และวัฒนธรรม จึงทำให้กลุ่มคนหลากหลายเข้ามาอาศัยอยู่อย่างจำนวนมาก เมื่อมีชุมชนเข้ามาอาศัยอยู่ การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่จะเข้าไปพัฒนาความรู้ความสามารถให้กับเด็กๆในชุมชน จึงเป็นหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 ในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลสถานศึกษาในพื้นที่ 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธาราม อำเภอดำเนินสะดวก และอำเภอบางแพ ให้มีคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ แต่ทว่าปัญหาทางด้านต่างๆ ทำให้ความรุ่มรวยในอดีตร่วงโรย
ซึ่งเกิดจาก
อาชญากรรม ยาเสพติด การพนัน ความรุนแรง เพิ่มขึ้นอย่างน่าเป็นกังวล ความเข้าใจ และละเลยความฉลาดทางอารมณ์และสังคม ทั้งปัญหาความยากจน การย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครองไปทำงาน บางคนต้องเริ่มออกไปทำงาน บางก็ตั้งครรภ์มีลูกตั้งแต่วัยรุ่น บางก็เป็นเพราะระบบการศึกษาไทย ไม่คำนึงถึงการเรียนรู้ที่ช้าเร็ว และความถนัดที่แตกต่างของเด็กแต่ละคน ทำให้เด็กที่เรียนตามเพื่อนไม่ทัน และมีปัญหาอื่นๆ การสอบไม่ผ่าน การเรียนต่อไม่ไหว หรือการไม่อยากเรียนต่ออีกต่อไป
ภายใต้ทุนที่เรามีอยู่อย่างรุ่มรวย กับปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นความท้าทายของชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 จึงได้มุ่งมั่นพัฒนาคน เพื่อสร้างกลไก และขบวนการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่มีความหวัง ภายใต้พลังความร่วมมือจากชุมชน วัด โรงเรียน บ้าน และองค์กร ให้การสนับสนุน จึงทำให้เกิดธรรมนูญสุขภาวะโรงเรียนเพื่อลูกหลานของเรา
การจัดงานฝึกอาชีพครั้งนี้นะคะทำให้เรามีรายได้และก็มีความรู้เพิ่มขึ้นมากขึ้น
โรงเรียนของหนูได้ช่วยเหลือชุมชน และชุมชนก็ได้ช่วยเหลือโรงเรียนของหนู โรงเรียนของหนูช่วยเหลือชุมชนโดยการไปเก็บมะนาวที่เขาไม่ใช้กันแล้วมาทำน้ำหมักชีวภาพ หรือน้ำยาล้างจานมาเป็นผลิตภัณฑ์ขายให้ชุมชน จึงทำให้โรงเรียนของหนูและชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 ที่ทำให้มีโอกาสคืนความสุขให้กับชุมชน